นี่โอ้ยปลาหมอตัวเบ้อเร่อเลย กินทุ่นไม่วิ่งไม่ขยับเลยครับ ตัวนี้ใหญ่ ตัวผู้ครับผอม ไม่อ้วนนะตัวผู้ยาวๆเลยครับ กินเลยโอ้ยตัวนี้เบ้อเร่อเลย ย้อนมากินเลยครับ ใหญ่มากวันนี้ นี่ ฝ่ามือเลยครับปลาหมอไทยครับ เหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปลากด สุดยอด ปิดท้ายด้วยนะครับขาดไม่ได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับ วันนี้มาหาตกปลาหมอข้างทางครับ วันนี้อยู่เส้นอบต.หนองชิมครับ หาตกปลาหมอวันนี้ผมตกแบบไม่อ่อยเหยื่อนะ หย่อนหาตัวเอาหย่อนเอาคันไม้ไผ่เหยื่อก็กุ้งสดครับกุ้งทะเลสดเดี๋ยวไปรอดูผลงานครับ ไปครับ ปลาหมอตัวใหญ่ครับ ปลาหมอสวยๆครับ นี่ ปลาหมอหนึ่งตัว ปลาหมอครับ ใช้ดี ปลาหมออีกหนึ่งตัว ปลาหมอครับหลุดข้างบน ทุ่นจมไปเลย หย่อนไปกินแล้วครับปลาหมอ หมอไทย นี่โอ้ยปลาหมอตัวเบ้อเร่อเลย กินทุ่นไม่วิ่งไม่ขยับเลยครับ ตัวนี้ใหญ่ ตัวผู้ครับผอม ไม่อ้วนนะตัวผู้ยาวๆเลยครับ กินเลยปลาหมอครับวิ่งมาโฉบเลย วันนี้ผมตกแบบไม่ได้อ่อยเลยนะ หย่อนหาตัวเอาครับ กินเลยโอ้ยตัวนี้เบ้อเร่อเลย หย่อนมากินเลยครับ ใหญ่มากวันนี้ นี่ ฝ่ามือเลยครับปลาหมอไทยครับ ครับมาดูผลงานตกปลาหมอข้างทางวันนี้ครับ พอได้กินอยู่ครับ นี่มีทั้งไส้เล็กไส้ใหญ่ครับ เห็นไหมครับ นี่วันนี้ตกแบบไม่อ่อยเหยื่อนะครับ ก็ได้ตัวอยู่ครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ